เสียสละ สามัคคี มรรคผลมี สู้โควิด เจริญธรรมสำนึกดี ขอเชิญชมข่าวจากบวรสีมาอโศกค่ะ
บอกเล่าข่าวอโศกจากบวรสีมาอโศก ระหว่างวันที่ แปดถึงสิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มี สาม ข่าว ข่าวที่ หนึ่ง งานปลุกเสกย่อยสีมาอโศก วันที่ เก้าถึงสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งานปลุกเสกย่อยของบวรสีมาอโศก เริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์และวันจันทร์ เวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาที ตีระฆัง ออกกำลังกายก่อนสวดมนต์ สมณะสร้างไทยปณีโตและสมณะดินทองนครวโร นำพาทำวัดเช้า และร่วมรับฟังธรรมะจากพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ ผ่านทางออนไลน์ ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกา จากนั้นใส่บาตรในตอนเช้า ในภาคบ่ายมีการพบสมณะเกจิ เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกา ก่อนไปบำเพ็ญคุณ ธรรมะประทับใจที่ได้รับฟังจากพ่อครู ในหัวข้อ กระบวนการห้าซึ่งประกอบด้วย หนึ่ง นายทุน สอง ศักดินา สาม นักวิชาการ สี่ ข้าราชการ และ ห้า พานชน นอกจากนั้น เรายังจัดให้มีรายการชื่อ เล็กๆ น้อยๆ นิดๆ หน่อยๆ โพธิบูชาสีมาอโศก เป็นการหยิบเอาความจริงเอามรรคผล ที่ตนได้รับจากการปฏิบัติธรรม ตามแนวทางที่พ่อครูได้สอนมา พูดคุยเพื่อถวายเป็นโพธิบูชา ต่อพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ ผู้นำจิตวิญญาณของชาวอโศก ในวันจันทร์ที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
พวกเราเองนี่ควรจะอยู่ในฝ่ายไหนดีครับพ่อท่าน
พวกเราชาวบวรมีความเห็นสอดคล้องกับทีมงานของบวรราชธานีอโศก
พวกเราจะอยู่ฝ่ายปัญญา
ที่ได้มีการปรับ เปลี่ยนรายการ
อยู่ฝ่าย
เพื่อให้เกิดความเหมาะสม เพื่อถนอมสุขภาพของพ่อครูให้มีอายุยืนยาว ให้ลูกๆในสังคมและให้มวลมนุษยชาติ ได้รับธรรมะอันเป็นประโยชน์สูงสุดในยุคนี้
คนหนึ่ง
พ่อครูชี้ชัดให้เห็นว่า
ธรรมมีอำนาจ
ท่านมาทำหน้าที่เป็นนักวิชาการ
เกื้อกูล
เพราะนักวิชาการในยุคนี้
วัตถุ
ไปรวมหัวกับนายทุน หรือข้าราชการ
เนี่ย
ที่ไม่เอาสถาบัน
หรือเป็นผู้
ท่านต้องมาบอกมาชี้ว่า ธรรมชาติของสังคมจะต้องมีกระบวนการห้า หากสังคมใดมีศักดินา หรือไม่มีพระราชาเกิดขึ้น สังคมนั้นย่อมต้องขาดความสมบูรณ์โดยธรรมชาติ
เสร็จแล้วไป
แต่สังคมใดมีพระราชาที่มีทศพิธราชธรรมด้วยแล้วนั้น ยิ่งนำพาสังคมให้เจริญรุ่งเรืองไปอย่างยั่งยืน
ข่าวที่สอง วันบวรสีมาอโศก วันอาทิตย์ที่ เก้า และวันพุธที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันบวรของสีมาอโศก ทั้งที่บวรสีมาอโศกและที่นาโป่งแดง บรรยากาศที่บวรสีมาอโศกอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา การรวมกันบำเพ็ญคุณในที่ต่างๆในเขตบวร เราได้เรียบเรียง เรียงลำดับความสำคัญของงานตามมติหมู่ มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันจากทั้งทีมสมณะและทีมฆราวาส ยังความเป็นพี่เป็นน้อง เป็นความสุขในการสานพลังในหมู่มิตรดีแห่งนี้มากขึ้นไปตามลำดับ ส่วนบรรยากาศที่นาโป่งแดง อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา ท่านสมณะดินทองนครวโร และท่านสมณะตรงมั่นอุชุจาโร แสดงธรรมก่อนฉันเกี่ยวกับเหตุที่เกิดทุกข์และวิธีการดับทุกข์ให้กับจิตอาสาและญาติธรรม ที่เดินทางไปร่วมกิจกรรมบำเพ็ญธรรมบำเพ็ญคุณในครั้งนี้ สิบเจ็ด คน ได้รับครบทั้งอาหารกายและอาหารใจ เป็นอีกวันหนึ่งที่ชาวบวรสีมาอโศกได้ดูแลกันให้กำลังใจกัน เป็นพลังรวมของสังคม อันคือหัวใจสำคัญของศาสนา คุณดาวได้นำความรู้และความสามารถมาทำหน้าที่ทั้งตอกเส้น นวดเส้นดูแลสุขภาพให้กับหลายท่าน และแม่ยง หรือคุณแม่สายศิลป์เลิศบรรลือชัย ซึ่งจากที่เคยเป็นผู้ป่วยตามองไม่เห็น บัดนี้ได้เริ่มมองเห็นแล้ว ได้มาร่วมกิจกรรมวันบวร วันกินข้าวนาเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ทำให้ได้รับความสุข ในการกลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้ง เป็นความยินดีของพวกเราอย่างยิ่ง ภายใต้ระบบสาธารณโภคี และเป็นการกตัญญูต่อคุณแม่ยง ผู้ซึ่งเป็นบรรพชนอีกคนหนึ่งของชาวบวรสีมาอโศก ที่ได้เคยร่วมสุขร่วมทุกข์กันมา และได้แบ่งเบาภาระให้กับลูกชายคุณอดิเรกศิษย์เก่า ได้ผ่อนคลายลงไปบ้าง จากที่ต้องดูแลแม่และรับภาระงานผลิตสื่อให้กับบวรสีมาอโศก คุณพ่อสุวรรณ ผู้เสียสละนาของตนให้เป็นที่ทำกินและทำกิจกรรมให้กับพวกเรา ได้นำผลผลิตมังคุดรุ่นแรกมาถวายท่านสมณะ พร้อมทั้งท่านรับปากและยินดีที่จะมาร่วมกิจกรรมเพื่อเปิดใจถวายโพธิบูชาต่อพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ สำหรับรายการสีมาผาสุขยุคโควิด สิบเก้า ในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้อีกด้วย
ข่าวที่สาม พลังรวมสีมาอโศกยุคโควิด สิบเก้า ตั้งแต่วันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเขตขันธสีมาชาวโคราช มีการเร่งพลังกุศลควบคู่กับพลังบุญ หรือการลดกิเลสท่ามกลางหมู่มิตรดี ในหลากหลายกิจกรรมตามความถนัด ตามมติหมู่ด้วยความสามัคคี การเสียสละของคุณประจิน คุณหมวย และคุณทศพล ที่นำเมล็ดพันธุ์ผักหวานจากหลวงพ่อจำนงแห่งวัดหลุงจาน อำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมา ถวายให้กับสมณะฝนธรรมพุทธกุโล เพื่อปลูกในสวนสู้โควิด แล้วยังได้รวมพลังปลูกกล้วยเพิ่มเติมอีกด้วย ทีมสามหนุ่ม คุณสุกิจ คุณอนุภาพ และคุณทศพล ช่วยกันตัดหญ้าบริเวณลานโพ บริเวณรอบเฮือนสุดชีวิต และรอบโรงขวดเก่า ด้วยเครื่องตัดหญ้าพร้อมน้ำมันของแต่ละคน เป็นผู้ให้ผู้เสียสละแท้จริง หลังเสร็จงานสรุปงานสรุปใจกับสมณะดินทองนครวโร เป็นรายได้ทางธรรมจากการทำงาน ทีมงานครัวจากร้านมังสวิรัติ คุณป้าต๋อย คุณป้าสำราญ และคุณน้อมน้อย รวมพลังกับทีมงานในวัดอีกหลายท่าน เตรียมอาหารไร้สารพิษจากผลผลิตของเราเอง ได้เมนูอาหารหลากหลาย ขนุนต้นเก่าแก่จากหลังบ้านป้าติ๋ว แกะถวายสมณะโดยแม่อารมณ์ดี ทีมงานศิษย์เก่าเข้าครัว เป็นพลังเสริมกันในทุกสัปดาห์ด้วยความรักและความสามัคคี การหีบน้ำอ้อยสดที่ได้รับการสนับสนุนจากผู้ปกครองของนักเรียนสัมมาสิกขาสุภกิจสุภชัยมงคล เป็นอ้อยพันธุ์สุพรรณบุรี ห้าสิบ ให้ดื่มชื่นใจแก่พวกเราทุกคน
ทีมงานแพทย์แผนไทยและคุณจันเจ้า สมาชิกบวรสีมาอโศกได้นำยาแผนไทยและสิ่งของถวายธรรมนะ ทั้งบริการให้กับชาวบวรสีมาอโศก ร้านค้าแดนรวมใจในเขตวัด แม้จะปิดตัวลงด้วยสถานการณ์โควิดระบาดระลอกสาม แต่ยังสามารถระบายสินค้าให้ร้านใบยา ที่ตั้งอยู่คู่กับร้านมังสวิรัตินครราชสีมา ซึ่งทดลองเปิดบริการให้กับญาติธรรมที่เดือดร้อน และต้องการสินค้าปลอดภัย ซื้อหาสินค้าที่จำเป็น คุณลิบหรือคุณปณชัยคุรุทัศน์ ผู้รับทำหน้าที่ดูแลสมณะอาพาธ ท่านทำหน้าที่อย่างต่อเนื่องตลอดมาเข้าปีที่สาม งานจำเป็นสำคัญเร่งด่วนในหน้าฝนคือ ช่วยกันสูบส้วมใช้ประโยชน์ต่องานกสิกรรมในเขตชุมชนสีมาอโศก การทำงานเป็นทีมอย่างมีส่วนร่วมในการทำงานคู่กับการปฏิบัติธรรมคือ การเลือกตั้งคณะกรรมการชุมชนสีมาอโศก ที่จะรับทำหน้าที่ในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ขออนุโมทนากับทุกท่านด้วยค่ะ
พบกันใหม่สัปดาห์หน้า เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ